มาแล้วครับขบวน 560 นะครับ ได้ GEA นะครับทำขบวนมานะครับ ช้าอยู่ 923 นาทีนะครับ มาก่อน 76 นะครับ ตอนนี้เวลา 9 โมง 25 นาทีนะครับ เมื่อวานผมว่าจะไปถ่ายขบวนพิเศษที่ว่าไปช่วย 26 นะครับ ออกไปแล้วนะครับ กะเวลาผิดพลาดนะครับ มาเร็วกว่าที่คิดนะครับ ออกไปนี้รถไฟมาแล้วครับเลยไปไม่ทันนะครับ เลยอดถ่ายเลยครับ วิ่งเร็วมากนะครับ ทางนี้ก็มีฝูงวัวนะครับ เข้ามาเลี้ยงวัว <laughs> พอขอรอเปิดไฟทักทายนะครับ ไปแล้วครับขบวน 560